ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม นี่เลยครับผมโลชั่นเด็กน่ารักกลิ่นมังคุด จ้าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะ อ้าวสวัสดีเจ๊จ๋า
สวัสดีจ้าเจ๊จ๋าหน่อยเจ๊ผู้
เจ๊พูดอะไร
พี่จะมาซื้อโลชั่นเด็กน่ารักหน่อยไหนวันนี้มีกลิ่นอะไรอุ้ยตายละมี rice milk มังคุด fruity chamomile เลือกไม่ถูกเอาอย่างละขวดเลยละกัน
เดี๋ยวจัดให้
เออพวกเขาที่เราซื้อไปผัวเจ๊เอาไปอะสิ
แน่แสดงว่าผัวเจ๊เนี่ยอยากให้ผิวชุ่มชื้นแน่ๆเลย
มันไม่ได้ไปทาสิมันเอาไปนั่งดม
ฮะ บอกว่าทาผิวนะเจ๊
หยอกหยอกมันดมเสร็จแล้วมันก็ทา
อ๋อนี่เจ๊จะบอกว่าสินค้าของน่ารักเนี่ยเขามีสั่งทางออนไลน์นะครับ
อ๋อสั่งทางออนไลน์ได้แล้วเหรอ
ใช่
ถ้างั้นทั้งหมด cancel เดี๋ยวไปสั่งออนไลน์
เอ้ยเจ๊เอานี่ไปก่อนดิ
เอานี่ก่อนเดี๋ยวหมดคราวหน้าสั่งออนไลน์
เฉียบเดี๋ยวจัดให้
แรงเยอะนะเราวันนี้นอนเยอะเหรอ
ใช่
โอ้โหช็อตเชิดก็หนักดีเยี่ยม เอาของใส่ถุง
เออ
อันแน่อันแน่ นี่แอบมาหลบผัวอยู่นี่เองแหละจ้ะเมียจ๋า
หลบที่ไหนแล้วจะมาซื้อของนี่เอาอีกแล้วเหรอไอ้เก่งฮะนี่เมาอีกแล้วนี่เมาเหมือนทุกวันนะเดี๋ยวนี้กลิ่นมาถึงนี่เลยเราอะ
อ้าวไม่เหมือนได้ยังไงจ๊ะก็เมาจริงๆนี่บอกให้หยุดนี่พี่ก็พยายามจะหยุดอยู่นี่ไง
เหรอ หยุดไหนยังเมาอยู่เลยนี่ลดได้ไหมฮะถ้าลดไม่ได้นะฉันจะหาผัวใหม่
อ้าวอย่าเลยจ้ะเมียจ๋าเอางี้ลดก็ลดถ้างั้นต่อไปเนี้ยพี่จะกินเดือนละ30 ขวด
ก็ยังเยอะไปลดอีก
อ่ะถ้างั้นเหลือกินอาทิตย์ละ7 ขวด
ไม่พอลดอีก
อ่ะถ้างั้นลดเหลือวันละ1 ขวด
โอ้โห ที่พูดมาทั้งหมดมันก็เท่าเดิมมันลดยังไงฮะนี่ถ้าลดไม่ได้ฟังฉันเลยนะฉันจะหาผัวใหม่แอะแอะแอะ
โอ้ยอันนั้นมันของผัวนะจ๊ะเมียจ๋าเอางี้พองั้นลดก็ลดเอาอย่างนี้ด้วยกันเขาจากเดิมนี่1
นั่นทำไมอ่ะ
ขวดพี่กินกัน3 คนนั่นพี่เหลือ1 ขวดพี่กินกันแค่2 คนได้ไหมจ๊ะเมียจ๋า
โอ้ไม่ลดปริมาณขวดลดปริมาณคน
ใช่จ้ะ
เหลือ2 คนต่อขวดก็โอเคนะคนหนึ่งพี่กินใช่ไหมอีกคนหนึ่งหาได้ยัง
ยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวฉันหาให้อีกคนที่เอามากินด้วยเป็นผัวใหม่ ผัวเก่าผัวใหม่กินด้วยกันเฮ้ยฉันโอเค
โอ้ยแต่พี่ไม่โอเค พี่ว่าโอเคพี่รับว่าได้พี่รับว่าได้
ไม่โอเคเหรอ
บ่โอเค
โถแล้วเราจะเป็นผัวใหม่โอเคไหม
โอเคจ้า
โอ้ยเก่งเลยเนี่ยผัวใหม่
เอาหยอกเล่นครับ
โอ้บ้าไปแล้วโอ้มาซื้อแป้งได้ไงมา